แฟนแบบไหนคบแล้วมีแต่เสียน้ำตา ข้อหนึ่ง เจ้าชู้ไม่เลือกหน้า การที่คุณมีแฟนนะคะ คุณก็ต้องการให้แฟนคุณเนี่ยรักและซื่อสัตย์กับคุณคนเดียว รักและจริงใจกับคุณคนเดียวนะคะ แต่การที่คุณรู้ว่าแฟนคุณเนี่ยเป็นคนที่เจ้าชู้ไม่เลือกหน้านะคะ เจอผู้หญิงหรือผู้ชายคนไหนเนี่ยก็ต้องเป็น flirting เขานะคะ ยิ้มใส่เขาหรือว่าไปเบียดเขาหรือไปพูดคุยทำความรู้จักกับเขานะคะ หรือแม้กระทั่งเวลาที่คุณไม่อยู่เนี่ย คุณเป็นต้องจับได้ทุกๆครั้งเลยนะคะ ว่าเขาแอบกิ๊กกับผู้หญิงหรือผู้ชายคนอื่นนะคะ ถ้าคุณฝืนทนคบ กับคนแบบนี้นะคะ คุณเจ้าชู้ไม่เลือกหน้าเนี่ย รับรองว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไม่มีความสุขแน่นอนนะคะ คุณมีแต่จะเสียใจเสียน้ำตา สู้คุณเดินจากความสัมพันธ์แบบนี้ใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวอย่างมีความสุขจะดีกว่านะคะ ข้อสอง ไม่เคยมีเวลาให้ การที่คุณอยากมีคนรักมีแฟน คุณก็อยากให้แฟนคุณนะคะ มีเวลาให้คุณถึงแม้ว่าอาจจะไม่ต้องทุกวันก็ได้นะคะ แต่แค่วันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยแบ่งเวลานะคะ มาพักผ่อนกับคุณ ไปดูหนังไปกินข้าว หรือไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ด้วยกันนะคะ แค่นี้นะคะ ความสัมพันธ์ก็จะเติบโตงดงาม แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุข แต่ถ้าแฟนคุณนะคะ ไม่เคยมีเวลาให้คุณเลยอ้างว่าติดธุระนู่นนี่นั่น ติดงานต้องแก้ไขนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลา มีข้ออ้างอยู่ตลอดเวลา แล้ววันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ย ก็หายหน้าไปเลยไม่สามารถติดต่อได้ แล้วคุณจะฝืนทนคบกับคนที่ไม่เคยมีเวลาให้คุณเนี่ย อย่างนี้จะเรียกว่าความรักไหมคะ สู้คุณอยู่คนเดียวไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนคุณหรือว่าครอบครัวคุณจะดีกว่านะคะ ข้อสามนะคะ ชอบหรือฝืน การที่เรามีแฟนนะคะ เราก็อยากให้แฟนเราเนี่ยเขารักและภูมิใจนะคะ ที่มีเราเป็นแฟน แต่ถ้าแฟนคุณนะคะ เขาไม่เคยภูมิใจในตัวคุณเลย เขาชอบแบบว่ารื้อฟื้นอดีตของคุณมาพูด คุณอาจจะแบบว่าเคยทำผิดพลาดในอดีต คุณอาจจะทำสิ่งผิดพลาดแหละ แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่มาก แต่เวลาที่ทะเลาะกันเนี่ย เขาชอบเอาความผิดพลาดของคุณเนี่ยมารื้อฟื้นมาพูดตอกย้ำซ้ำเติมให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่เก่ง คุณเป็นคนที่ไม่ดีในสายตาเขา ถ้าคุณฝืนคบกับแฟนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ รับรองว่าพลังงานคุณตกแน่นอนนะคะ คุณทำอะไรก็จะไม่ประสบความสำเร็จ แล้วความสัมพันธ์ของคุณก็จะมีแต่ความเสียใจเสียน้ำตา ข้อสี่นะคะ ชอบเอาปมด้อยของคุณเนี่ยมาพูดให้คุณรู้สึกว่าคุณต่ำต้อยด้อยค่านะคะ การที่เรามีแฟนเราก็อยากให้แฟนเรายกย่องเราภูมิใจในตัวเราใช่ไหมคะ พูดชื่นชมเราถึงแม้ว่า เราอาจจะไม่ได้สวยหล่อมากมายนะคะ เขาก็แบบว่าอุ๊ยฉันชอบเธอนะ เธอเป็นผู้หญิงอวบที่แบบว่าดูน่ารักดีนะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นผู้ชายที่ตัวไม่สูงมาก แต่แฟนคุณเขาภูมิใจ เขาก็ชื่นชมคุณว่าอุ๊ยฉันชอบนะ ฉันมีแฟนที่แบบว่าตัวไม่สูงมากตัวกระทัดรัดแบบนี้ แต่ถ้าแฟนคุณเนี่ยชอบแบบว่าเอาปมด้อยของคุณเนี่ยมาพูด อย่างเช่น คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบซุ่มซ่ามใช่ไหมคะ เขาก็เอาปมด้อยของคุณเนี่ยมาพูดว่าอุ๊ย พูดต่อหน้าเพื่อนเขาเพื่อนคุณทุกๆครั้งที่เจอกันว่าคุณเป็นคนที่ซุ่มซ่ามนะอะไรก็ทำแตกนู่นแตกนี่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต่ำต้อยด้อยค่าทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่าอะไรเลยในสายตาของเขาแล้วอย่างนี้ฝืนคบแฟนแบบนี้ต่อไปรับรองว่าเสียน้ำตาตลอดไม่มีความสุขเสียเวลาชีวิตแน่นอนนะคะแล้วนี่ก็คือแฟนแบบประเภทที่คุณคบต่อไปเนี่ยคุณมีแต่จะเสียน้ำตาแน่นอนลองเช็คดูนะคะว่าแฟนที่คุณคบอยู่ตอนนี้มีตามข้อที่คุณนุชกล่าวมาเนี่ยข้อไหนบ้าง